เริ่มแล้ว ลองมาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยน
เปลี่ยนชุดสปาร์ค
ชุดสปาร์กก่อนเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมโอเค อันดับแรกก็คือ ตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ ลูกค้าขันได้เลยนะ ใช้ไขควงก็ได้นะคะ ดึงออกมาได้เลยนะ โอเคตรงนี้ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีน็อต2ตัวนะครับ คุณลูกค้า
อืม
ขันมันออกได้เลย
อืม
โอเค พลิกด้านนะครับ แล้วก็จะเจออีก แล้วขันออกได้เลย แล้วดึงออกได้เลยครับ
ให้เอายางเนี้ย
สำคัญ จุดสำคัญคุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นยางรองนะครับ ตัวนี้ต้องมีนะ อธิบายนิดนึง ตัวสปาร์ค จะแตกต่างกันนะครับ ระหว่างหัวเทอร์โบกับหัวรังผึ้งเนาะ นี่ความแตกต่างคุณลูกค้า อันนี้หัวเทอร์โบจะมีปีกผีเสื้ออยู่แล้วเนาะ ส่วนหัวรังผึ้งจะไม่มีปีกผีเสื้อนะครับ ที่ให้ไปนะครับ
คือความแตกต่าง
ความแตกต่างนี่ แตกต่างกันตรงท่อจ่ายแก๊สเนาะแตกต่างกันแค่นี้โอเค ต่อไปดูวิธีการใส่ ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ ประกอบเหมือนตอนถอดเลยนะครับ ประกอบเหมือนเดิมเลยครับคุณลูกค้า ขันน็อตได้เลย ปิดฝาได้เลยนะครับ ใส่หัวมันได้เลยนะครับหัวแก๊สใส่ได้เลย วางให้สนิทนะครับ แล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ โอเควิธีการเปลี่ยนก็จะมีเท่านี้นะครับคุณลูกค้า สามารถใช้งานได้เลย
พี่ก็ต้องดู
รูต้องเข้าไปนะครับตรงนี้ท่อนำจ่ายแก๊สนะครับต้องเข้าไปในรูนะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลย แค่นี้ครับใช้งานได้เลย โอเค ส่วนฝั่งนี้จะเปลี่ยนเหมือนกันเลยครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะทุกอย่างเหมือนกันเนาะ เหมือนกันหมดเลย